อย่างเงี้ยนะ อืม
นี่มันเป็นแบบว่าไม้ทาสีอะค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
แบบนั่งแล้วก็ถ่ายรูปไปเห็นวิวของร้านชะตาธรรมชาติ
โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
ชะตาธรรมชาติ
ใช่ตอนนี้อยู่ด้านในของร้าน
ค่ะโซนด้านใน
ใช่ไหมโซนด้านในซึ่งมันจะเป็นโต๊ะที่เป็นแบบนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่โต๊ะอาหาร
เป็นโต๊ะอาหารแบบเล็กๆมากินกันเถอะกินพิซซ่าก่อน
โอเค นี่พิซซ่าเดี๋ยวให้ดูเลยพิซซ่า นี่พิซซ่า
ไหนไหนไหน
โอ้เห็นปะมันจะมี รู้สึกมันจะมีชีสใช่ไหม
อืม
มีชีสแล้วก็จะมีเป็นเบคอนปะ
เป็นเบคอนกับแฮม
เบคอนกับแฮมตรงตรงนี้
อืม
อย่างเงี้ยนะ อืมอืม อืม
มันเป็นแป้งบางๆแต่ว่ามันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ มันไม่ได้กรอบมากอ่ะ
มันเป็นแป้งแป้งบางๆ
อืมแต่มันยัง
กินง่ายดิ
อืมแต่มันยังไม่กรอบเท่าไหร่
ใช่รสชาติมันแบบว่าไม่ได้เข้มข้นมากนะ
อืมอืม
มันแบบว่าธรรมดาธรรมดานะ
อืมทำ
ไม่ได้เข้มข้นมาก
แต่ก็โอเคอะค่ะ
แต่โอเคนะพี่ชอบนะพี่ชอบรสชาติอย่างนี้นะแบบรสชาติมันจะไม่จัดมาก
อืม อืม
นะอืมอร่อยชอบ
แต่อร่อยอยู่
ชอบชอบ ขอชิ้นหนึ่ง อร่อยนะ
ชามนี้นะ สองร้อยสามสิบห้าบาท
พิซซ่าเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยใหญ่อยู่นะ
มันแบ่งออกเป็นแปดชิ้นเล็ก
อืม ไป อืม
ๆอืม
อีกเมนูหนึ่งคือมันคือ
อันนี้ดีกว่า
นี่คืออะไร
เอาเปรี้ยวผักขม
มันจะเป็นแป้งปอเปี๊ยะอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วมันจะมีผักขมอยู่ข้างในตรงนี้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันมีชีสข้างในด้วย
ใช่ค่ะ
ชีสตรงนี้
อืม
ซึ่งเขาจะหั่นหั่นครึ่งเนาะ
อืม
หั่นแบบเฉียงๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามากินดูก่อนว่ามันรสชาติเป็นไง อืม
มันมีน้ำจิ้มด้วยนะแต่กินแบบไม่จิ้มดูก่อน
อ๋อจิ้มด้วย ใช่ใช่กินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน เป็นไง รสชาติเป็นไง
อืม ก็คือ
มันจะ มันจะรสชาติมันจะแบบ
แต่เนื้อแป้งกรอบ
ตัว ตัวผักเนี่ยจะนุ่มมาก
อืม
แล้วก็จะออกเค็มเค็ม
อืม
เค็มเค็มชีส
อืมอืม
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มดู
อืมอร่อยดีแปลกดี
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ
อันนี้อร่อยดี แต่ว่าแป้งกรอบด้วยอันเนี้ย อันนี้ไม่นิ่ม โอเค
อืม นี้ โอ้อร่อย
ใส่น้ำจิ้มเหรอฮะ
อืมอืมอร่อย
อร่อยปะ
เป็นน้ำจิ้มไก่ปกติ
น้ำจิ้มไก่ นี่หนูชอบกินแบบไม่จิ้มเลยเหรอ
เหรอส่วนมากหนูไม่ไม่ชอบกินแบบน้ำจิ้มใช่ไหม
อืม
โหพิซซ่าของให้เยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูให้ดูถาดให้ดูถาด
ค่ะ
ถาดอย่างใหญ่เนี่ยที่กินไปกี่ชิ้นละกินไปสามชิ้นละ ส่วนอันนี้ก็ ปอเปี๊ยะมันก็จะมีให้ให้มาหกหกชิ้นให้มาหกชิ้นเนี่ย
มีหกชิ้น
หกชิ้น
อืม
ส่วนอีกเมนูหนึ่งคือ
ยำปากซอย
ยำปากซอยนี่ให้ดูให้ดูให้ดูก่อน มันจะเป็น
ยำมาม่าอืม
เหมือนกับ คอหมูย่างวะ
อืม
เหมือนเป็นคอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วก็ยำมาม่า
คอหมูย่างแล้วก็มีมาม่า
อืม
ใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะ
มันเขียนว่า recommend <laughs> แนะนำ
คอมเมนต์อันนี้อันนี้ให้แนะนำแนะนำแสดงว่ามันต้องรสชาติดี
อืมชิมดูค่ะ
ลองชิมดู นี่เส้นมาม่า
หมูด้วย
มาเส้นมาม่าทั่วไป
ให้มาม่าทั่วไป เอาหมูชิมหมูตาม
อืม โอ้เนี่ยเนี่ย อืม
เป็นไงคะ ดีไหม
ถ้าเทียบกับร้านทั่วไปที่ที่เป็นแบบยำมาม่าหรืออะไรลาบอะไรนะมันเป็นลาบเนี่ย
มันเหมือนลาบเนาะเหมือนยำมาม่าที่ทำเป็นลาบลาบเส้นมาม่าเนาะ
เหมือนลาบ อืม ถ้าเทียบกับร้านอื่นที่แบบเขาทำเป็นลาบเนี่ย อันนี้ถือว่าอร่อย
เหรอ
นี่ถือว่าอร่อยรสชาติเขาทำดี
อืม
อันเนี้ย
เข้มข้นดีนะอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เข้มข้น เยี่ยม อืมครับ อร่อยอร่อยจริง
อร่อยดีอันเนี้ย
อันนี้เฮ้ยพี่ชอบน้ำมันอะ
อืม
น้ำมันอะถือว่าแบบใช้ได้ ในสามเมนูเนี้ยหนิงชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอันนี้
เหมือนพี่อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เมนูนี้มันอร่อย
ชอบปอเปี๊ยะ
ใช่เมนูนี้
ผักโขม
เมนูนี้อร่อยจริง มันจะมีผักขม ผักขมอบชีส
อืม
แล้วก็อยู่ในปอเปี๊ยะเป็นไส้เป็นไส้ข้างใน
ใช่ค่ะ
ขออีกกินอีกชิ้นหนึ่ง อืมใช้ได้
วิวมันเป็นวิวทุ่งนาสวยนะ
ใช่ใช่
เป็นเหลืองทองสลับกับเขียว
อืมวิววิวด้านหน้าเราเดี๋ยวให้ดู นี่คือวิวด้านหน้านะ เนาะ
เราสั่งอาหารแป๊บเดียวก็ได้เนาะประมาณสิบนาทีปะไม่นานเพราะว่าคนยังไม่เยอะตอนที่เรามา
โอ้
ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คืองงเหมือนกันว่าอาหารมาเร็วมาก
เอออาหารมาเร็วมากงงเลยอะ
อืม
นึกว่าแบบเออ กลัวว่าจะต้องรอนานอะไรอย่างงี้
ใช่อาหารถือว่ามาเร็วมาก
ถือว่าเร็วแล้วเราก็แบบกลัวว่าแบบเฮ้ยเราต้องมาต่อคิวหรือเปล่าตอนมาถึง
ตอนตอนแรกก่อนที่จะมา
เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์
อืม ตอนแรกก่อนที่จะมาร้านเนี้ยคือ เราคิดหนักเลยว่าเฮ้ย
ไปดีไหม
จะมาดีไหมเพราะว่าดูท่าทางคนน่าจะต้องแบบรอเออกลัวคนเยอะแล้วมันร้อนด้วยไง
กลัวคนเยอะอะ ร้อนด้วย
โอเคนะ
แต่ปรากฏว่าแบบเอ้ย
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีไม่ค่อยมีคน
คนยังไม่เยอะคนจะมาแบบช่วงบ่ายๆแต่เรามาก่อนเที่ยงอะค่ะ
อืม เบคอน อืม เราก็จะบอกว่า
แบบ อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมากแต่เราได้ตัวนี้มา เป็นเลมอนโซดา <laughs> กินกินกินละ
อันนี้ชิ้นชิ้นที่สองอะค่ะพี่กินกี่ชิ้นละ
อืม หนึ่งชิ้น
โกหกหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวมาหลอกหนูนะ
ดูดี นี่ชิ้นใหญ่ๆนะ ไอเนี้ยรสชาติดี นี่หนิลองชิมตัวนี้ยัง
ยังเลยขอชิมหน่อย
แต่ไอพวกกินพวกพออากาศร้อนๆเนี่ยกินพวกโซดาอะไรพวกนี้มันจะแบบชื่นใจมันจะแบบเย็น
มีความฝาดของมะนาวอยู่นะ รู้สึก
มันอยู่ด้านล่างไง
อยู่ด้านล่าง
เป็นไง
หวานหวานข้างล่าง
อืมแล้วเราจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่เนี่ยชะตาธรรมชาติเนี่ย มันจะมีจุดถ่ายรูปที่พิเศษกว่าที่อื่นคือยังไง
ก็คือเป็นทุ่งสีชมพู
ทุ่งหญ้ามันจะเป็นสีชมพูเลยใช่ไหม
อืม
สีชมพูทั้งทุ่งเลย
ค่ะ
คือเราจะเข้าไปถ่ายรูปได้ยังไงบ้างมันมีมันมีวิธี
เราจะต้องแบบเราต้องกินอาหาร
อืม
โดยที่ใบเสร็จอะเข้าไปได้หนึ่งคนต้องกินอย่างน้อยร้อยห้าสิบบาทถ้าจะเข้าสองคนก็ต้องกินสามร้อยบาท
อ๋อ อ๋อ โอเค
เรากินไปเยอะเกินอยู่แล้วอะ
อ่าตอนนี้เราเดินมาถึง
บริเวณที่จะเป็นจุดถ่ายรูปของทุ่งหญ้าสีชมพูค่ะ
หรอมันจะมีเขาจะมีเหมือนมีเต็นท์ให้ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เป็นแบบว่าเต็นท์ที่แบบรอคิวอะค่ะเพราะว่ามันเข้าได้ทีละ เอ่อยี่สิบห้าคนคนละยี่สิบนาที
เอ้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ก็มีนั่งต่อคิวกันนะนะ
ใช่ใช่
โหแสดงว่าให้เข้าเข้าน้อยมากเลยเนาะ
เออพี่ลองดูดิว่าทุ่งหญ้ามันเล็กหรือเปล่าเล็กขนาดไหนลองลองแพนให้ดู
เออเดี๋ยวลองไปดู โอ้ยคนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้คนเยอะเหมือนกัน
คนเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่มันแค่นี้เองเล็กๆอ่ะ ไม่ได้
มันเป็นเล็กๆนะ
ไม่ได้ใหญ่เลยทุ่งหญ้าเล็กๆใช่ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ไม่ได้ใหญ่มาก
ได้คิวแล้วใช่
ใช่ค่ะอันนี้เรายืมร่มมา
มันร้อนไงโห
มันร้อนมาก
เนี่ยคือทุ่งทุ่งสีชมพูที่เราจะเข้าไปถ่ายใช่ไหม่
นี่ไงใช อ๋อจะมีโซนตรงนี้ เป็นล็อกๆอะค่ะที่เราจะมาถ่ายรูปกัน
โอ้ นี่มันจะเป็นช่องว่างใช่ไหม
ค่ะเป็นช่องช่อง
มันจะเป็นช่องว่าง
แล้วก็มีชิงช้าใช่ค่ะ
แต่ละช่อง ไม่มีแมงปอด้วยอ่ะ
เป็นช่องช่อง นี่มันเป็นแบบว่าไม้ทาสีอะค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นไม้ทาสี
เนี่ยนะ
ใช่มันเป็นไม้ทาสีเห็นไหมคะ
อ้าวเหรอ
ใช
พี่ก็นึกว่ามันเป็นแบบ
่ ไม่ใช่หญ้าจริง
เป็นหญ้าที่แบบว่าพิเศษที่มันเป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ่
ไม่ใช
โอ้โห
ติ้งติ้งติ้ง ว่า
แหวกแหวกเข้าไป
ด้วยความกลัวเหรออ๋อมันมีที่นั่งให้ด้วยเห็นปะสำหรับถ่ายรูป
เนี่ยเหรอ
ใช่ เขาจัดเตรียมเอาไว้เนี่ยแบบนั่งแล้วก็ถ่ายรูปไปเห็นเห็นวิวของ ร้านชะตาธรรมชาติ แล้วก็มีพ็อปเป็นดอกไม้ให้ด้วยให้เราถือถ่ายรูปอะค่ะ
นี่ไงมีมีมีดอกไม้ตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ แล้วก็นี่มีชิงช้า
อืม นี่มันก็จะมีชิงช้าโอ้ย
ใช่ ชิง
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
ว้าวชิงช้าใหญ่มาก วิวสวยไหมคะ
สวยสวยสวย โอเคมันก็มีเป็นล็อกล็อกเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ
เป็นล็อกล็อกกี่ล็อกนะมีประมาณ หกเจ็ดล็อก
หนึ่งสอง สามสี่ประมาณเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่มีดอกไม้ด้วย
นี่มีพอแบบว่า
อ่ะให้ให้
ใช่เหรอคะ
ให้ให้
ขอบคุณค่ะ ก็แบบ
ไม่ได้เป็นทุ่งใหญ่อะไรมากใช่ปะ
ใช่ ทุ่งเล็กๆแต่ก็ถ่ายรูปสวยอยู่
ก็ไม่ได้ ตอนแรกก็ตอนแรกตอนที่มานี่คิดว่ามันจะเป็นทุ่งที่แบบใหญ่มากเลยนะ
อืมใช่ค่ะ
มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
แต่ก็
ก็คือเหมือนกับว่าทำเป็นจุดเพื่อให้ถ่ายรูปปะ
ใช่ทำเป็นจุดให้ถ่ายรูป
เออ แต่ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาได้นะจะต้อง
ต้องรับประทานอาหาร
ใช่หรือหรือหรือไม่ก็จะต้องจ่ายตังค์ใช่ปะ
จะใช่ค่ะ
มีค่าค่าค่าใช้จ่ายในการเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวไปเดินตรงนู้นไหมเดินวนไปดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายรูปกัน ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดที่มันเป็นซุ้มนะคะ
ไง อ่า
ที่แบบคนเขาฮิตถ่ายรูปกัน
อ่า นี่มันจะเป็นช่อง
นี่มันเป็นช่องช่องอันนี้เนี่ยมีช่องนี้มีเก้าอี้
ช่องนั้นมันเป็นเก้าอี้อันเล็ก
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่โซนนี้
ๆนี่มันมีทุ่งตรงนี้ด้วยที่ที่นั่งอย่างเงี้ยหมิงนั่งนั่งดิหมิงนั่ง
ใช่ นี่ไง นี่มันมีห้องตรงนี้ด้วย
ว้าว
สวยไหม
สวยสวย
ถ่ายรูปตรงนี้สวยไหมคะ
สวยดิ
นี้ไปมาด้านนี้เลยนะมุมนี้เลยนะสวยเลยจ้า
เฮ้ยทำมือทำมืออย่างนั้นทำมือ
มันก็จะมีนั่งตรงนี้
ใช่ตรงนี้ดีไหมคะ
ดีดี
โอเคค่ะสำหรับทุ่งหญ้า
สีชมพู
สีชมพูที่ร้านชะตาธรรมชาติก็มีประมาณนี้นะคะ
อืม
พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Always got, yeah, push it to the side, even if it means that I die. I won't hesitate about it.